นิดหน่อยแล้วก็เอาเครื่องที่ยายสังตำไว้นะคะ นะคะ เครื่องแกงที่ยายสังตำไว้ เครื่องที่ยายสังตำไว้ก็จะมี ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะคะ อันนี้ยายสังก็เอาง่ายๆนะคะ เอาที่เจ้าของสะดวกนะคะ ตามแต่สถานที่ตามอุปกรณ์ที่เจ้าของพอเฮ็ดได้ หยอดซะก่อน หยอดหม้อ ก้นหม้อ แล้วก็ผัด เอาเครื่องลงไปผัดให้มันหอม แล้วก่อนเฮาจั่งเอาไก่หรือเอาปูเอาปลาที่เฮาเตรียมไว้นะคะ มาลงกับข้าวฝีมือเจ้าของนะคะ ก็บ่มีหยังดอกค่ะ ก็เป็นไก่ใต้น้ำคือเก่านะคะ ไก่ใต้น้ำสูตรง่ายๆ ปกติแล้วไก่ใต้น้ำเขาเจ้าจะเฮ็ดในหม้อนึ่งนะ ให้น้ำตกน้ำหยด ใบยี่หร่า ใบมะกรูด โยนลงไปค่ะ สูตรไก่ใต้น้ำยายสัง เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาดูตอนที่เนาะค่ะนะ อันดับแรกอะค่ะ ยายสังก็จะผัดเครื่องปรุงซะก่อน ผัดเครื่อง อันดับแรกยายสังก็จะตำเครื่องเข้ากันนะ บ่ต้องตำแหลกนะคะ ไก่ใต้น้ำจะบ่ตำแหลก แล้วก็เอาลงอันมาผัด เนี่ย นี่แหละค่ะ เคล็ดลับอาหารมันก็อยู่ตรงนี้สำหรับยายสังนะคะ คือผัดเครื่อง ผัด เอาไก่ลงไปคั่วค่ะ โอ้ย อยากไอ อยากจามพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็เอาไก่ที่เราเตรียมลงไป อันนี้ยายสังจะอธิบายเอา เพราะว่ายายสังตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขั้นตอนมันเสร็จแล้วก็จะไปนิดหน่อย แล้วก็เอาเครื่องที่ยายสังตำไว้นะคะ นะคะ เครื่องแกงที่ยายสังตำไว้ เครื่องที่ยายสังตำไว้ก็จะมี อุ้ย ขออภัยค่ะทุกท่าน อร่อยแน่ <laughs> เฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าว ถ้ามีเสียงไอเสียงจามนะ รับรองว่าแซ่บแน่ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับไว้เอาลงมาผัด ผัดไฟอ่อนๆ ซะก่อนเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกคือจั่งเฮาผัดเครื่องนั่นแหละค่ะ หยอดน้ำมันใส่ก่อนค่ะ หยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อย หยอดน้ำมันลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดให้ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ ซะก่อนค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ จนให้มันสุกเหลืองพุ้นล่ะค่ะ เฮาจั่งใส่นะคะ หัวหอม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หัวหอมหลายๆ ค่ะ เพื่อนๆ นะคะ ค่ะ แล้วก็พอตั้งผัดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดให้ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ ซะก่อนค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ จนให้มันสุกเหลืองพุ้นล่ะค่ะ เฮาจั่งเนาะค่ะนะ อันดับแรกอะค่ะ ยายสังก็จะผัดเครื่องปรุงซะก่อน ผัดเครื่อง อันดับแรกยายสังก็จะพอเฮาผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนไก่สุกพุ้นล่ะค่ะ ก็จั่งเติมน้ำลง เติมน้ำลง แล้วก็ตั้งน้ำเดือดๆ ไปละค่ะ ลงไป อันนี้ยายสังจะอธิบายเอา เพราะว่ายายสังตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขั้นตอนนั้นเสร็จแล้วก็จะผัดเครื่องแกงเนี่ยให้มันหอมซะก่อนค่ะ แล้วรสชาติอาหารเฮาก็จะน่ากินแล้วก็หอมนะคะ มันจะต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ การทำอาหารนะคะ ต้องผัดเครื่องแกงนะให้หอมซะก่อนนะคะ ผัดนิดหน่อยแล้วก็เอาเครื่องที่ยายสังตำไว้นะคะ นะคะ เครื่องแกงที่ยายสังตำไว้ เครื่องที่ยายสังตำไว้ก็จะมี อุ้ย ขออภัยค่ะทุกท่าน อร่อยแน่ <laughs> เฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าว ถ้ามีเสียงไอเสียงจามนะ รับรองว่าแซ่บแน่ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับนะคะ หัวหอม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หัวหอมได้หลายค่ะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็พอตั้งผัดนะคะ นะคะ แล้วก็ผัดให้ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ ซะก่อนค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ จนให้มันสุกเหลืองพุ้นล่ะค่ะ เฮาจั่งลงไป อันนี้ยายสังจะอธิบายเอา เพราะว่ายายสังตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขั้นตอนนั้นเสร็จแล้วก็จะไปเนาะค่ะนะ อันดับแรกอะค่ะ ยายสังก็จะผัดเครื่องปรุงซะก่อน ผัดเครื่อง อันดับแรกยายสังก็จะใบยี่หร่า ใบมะกรูด โยนลงไปค่ะ สูตรไก่ใต้น้ำยายสัง เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาดูตอนที่เครื่องแกงให้หอม แล้วค่อยเอาไก่ที่เฮาสับไว้นะคะ เอามาลงมาคั่วนะคะ นะคะ ไก่ หยอดซะก่อน หยอดหม้อ ก้นหม้อ แล้วก็ผัด เอาเครื่องลงไปผัดให้มันหอม เดี๋ยวก่อนเฮาจั่งเอาไก่หรือเอาปูเอาปลาที่เฮาเตรียมไว้นะคะ มาหยอดซะก่อน หยอดหม้อ ก้นหม้อ แล้วก็ผัด เอาเครื่องลงไปผัดให้มันหอม เดี๋ยวก่อนเฮาจั่งเอาไก่หรือเอาปูเอาปลาที่เฮาเตรียมไว้นะคะ มาลง เอาไก่ลงไปคั่วค่ะ โอ้ย อยากไอ อยากจามพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็เอาไก่ที่เราเตรียม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ยายสังทุกท่านทุกคนค่ะ โดนเติบแล้วเด้อ ยายสังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินนะคะ มื้อนี้ก็เลยอยากกินได้นะคะ หัวหอม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หัวหอมได้หลายค่ะ เพื่อนๆนะคะ จ้ะ แล้วก็พอตัดพริกไทยนะคะ ก็จะมีพริกไทย พริกไทยแห้งนะคะ พริกไทยแห้ง ยายสังก็ตำพริกไทยนี่ ข่าตะไคร้ เฮาผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนไก่สุกพุ้นล่ะค่ะ ก็จั่งเติมน้ำลง เติมน้ำลง แล้วก็ตั้งน้ำเดือดๆ ไปละค่ะ การเฮ็ดกับข้าวประเภทแกงของยายสังนะคะ ที่มีเครื่องเยอะๆ ก็คือเคล็ดลับก็จะอยู่ตรงนี้ คือการก่อนจะผัดเนี่ยค่ะ เฮาจะเอาน้ำมันหยอด ทำเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ หอมนะคะ มันจะต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ การทำอาหารนะคะ ต้องผัดเครื่องแกงนะให้หอมซะก่อนนะคะ ผัดไฟอ่อนๆซะก่อน หยอดน้ำมันใส่ก่อนค่ะ หยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อย หยอดน้ำมันลงไปหอมนะคะ มันจะต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ การทำอาหารนะคะ ต้องผัดเครื่องแกงนะให้หอมซะก่อนนะคะ พริกไทยนะคะ ก็จะมีพริกไทย พริกไทยแห้งนะคะ พริกไทยแห้ง ยายสังก็ตำพริกไทยนี่ ข่าตะไคร้นิดหน่อย แล้วก็เอาเครื่องที่ยายสังตำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องแกงที่ยายสังตำไว้ เครื่องที่ยายสังตำไว้ก็จะมีผัดนะคะ แล้วก็ผัดให้ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆซะก่อนค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆจนให้มันสุกเหลืองพุ้นล่ะค่ะ เฮาจั่งหยอดน้ำมันใส่ก่อนค่ะ หยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อย หยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็เอาเครื่องที่ยายสังตำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องแกงที่ยายสังตำไว้ เครื่องที่ยายสังตำไว้ก็จะมี การเฮ็ดกับข้าวประเภทแกงของยายสังนะคะ ที่มีเครื่องเยอะๆ ก็คือเคล็ดลับก็จะอยู่ตรงนี้ คือการก่อนจะผัดเนี่ยค่ะ เฮาจะเอาน้ำมันหยอด กับข้าวฝีมือเจ้าของนะคะ ก็บ่มีหยังดอกค่ะ ก็เป็นไก่ใต้น้ำคือเก่านะคะ ไก่ใต้น้ำสูตรง่ายๆ ปกติแล้วไก่ใต้น้ำเขาเจ้าจะเฮ็ดในหม้อนึ่งนะ ให้น้ำตกน้ำหยด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะ โดนเติบแล้วเด้อ ยายสังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินนะคะ มื้อนี้ก็เลยอยากกินเครื่องแกงให้หอม แล้วค่อยเอาไก่ที่เฮาสับไว้นะคะ เอามาลงมาคั่วนะคะ นะคะ ไก่ ไก่นะคะ หัวหอม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หัวหอมได้หลายค่ะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็พอตัด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะ โดนเติบแล้วเด้อ ยายสังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินนะคะ มื้อนี้ก็เลยอยากกินหอมนะคะ มันจะต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ การทำอาหารนะคะ ต้องผัดเครื่องแกงนะให้หอมซะก่อนนะคะ ผัดเครื่องเข้ากันนะ บ่ต้องตำแหลกนะคะ ไก่ใต้น้ำจะบ่ตำแหลก แล้วก็เอาลงอันมาผัด เนี่ย นี่แหละค่ะ เคล็ดลับอาหารมันก็อยู่ตรงนี้สำหรับยายสังนะคะ คือผัดเครื่อง ผัดไฟอ่อนๆซะก่อน หยอดน้ำมันใส่ก่อนค่ะ หยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อย หยอดน้ำมันลงไปนะคะ หัวหอม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หัวหอมได้หลายค่ะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็พอตัดหอมนะคะ มันจะต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ การทำอาหารนะคะ ต้องผัดเครื่องแกงนะให้หอมซะก่อนนะคะ ผัดไฟอ่อนๆซะก่อน พริกไทยนะคะ ก็จะมีพริกไทย พริกไทยแห้งนะคะ พริกไทยแห้ง ยายสังก็ตำ พริกไทยนี่ ข่าตะไคร้ลงไป อันนี้ยายสังจะอธิบายเอา เพราะว่ายายสังตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขั้นตอนนั้นเสร็จแล้วก็จะใบยี่หร่า ใบมะกรูด โยนลงไปค่ะ สูตรไก่ใต้น้ำยายสังเป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาดูตอนที่กับข้าวฝีมือเจ้าของนะคะ ก็บ่มีหยังดอกค่ะ ก็เป็นไก่ใต้น้ำคือเก่านะคะ ไก่ใต้น้ำสูตรง่ายๆ ปกติแล้วไก่ใต้น้ำเขาเจ้าจะเฮ็ดในหม้อนึ่งนะ ให้น้ำตกน้ำหยดก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะคะ อันนี้ยายสังก็เอาง่ายๆนะคะ เอาที่เจ้าของสะดวกนะคะ ตามแต่สถานที่ตามอุปกรณ์ที่เจ้าของพอเฮ็ดได้ลงไป อันนี้ยายสังจะอธิบายเอา เพราะว่ายายสังตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ขั้นตอนนั้นเสร็จแล้วก็จะหยอด